สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์และก็ราศีสิงห์พบกับการดูดวงประจำเดือนมีนาคม 2566 แต่เป็นช่วง วันที่เนาะ 21 มีนาคมจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ต้องขออภัยเนาะทำคลิปต้นๆเดือนไม่ทันจริงๆนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่วุ่นวายของชาวลัคนาราศีกันย์อีกเดือนหนึ่งเนาะมีได้ติดต่อประสานงานกับบุคคลหลากหลายนะคะ ได้ไปมาหาสู่กับคนนู้นคนนี้นะเข้าสังคมอยู่บ่อยๆ แล้วก็ยุ่งอยู่กับเรื่องการทำงานบุตรหลานบริวารต่างๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ บุตรหลานบริวารสร้างปัญหานะให้ใจเย็นๆในการ บริหารจัดการการพูดคุยกับทั้งลูกหลานแล้วก็ลูกน้องนะคะ แล้วก็คนที่เราดูแลเขาอยู่อันนี้ต้อง ค่อยๆพูดค่อยๆจานะคะไม่งั้นมันจะทะเลาะกันง่ายมากเนาะ แต่ในเดือนนี้ต่อให้มีปัญหาอะไรต่างๆนะอย่างสมมติเรามีปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยก็มีคนเข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าติดขัดเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยมีคนเข้ามาช่วยเหลือแน่นอนในเดือนนี้นะคะ แต่ในเรื่องของ เอกสารเนาะเอกสารหรือว่าการทำงานต่างๆเนี่ยต้องเพิ่มความรอบคอบเข้าไปด้วยนะมันจะเกิดความผิดพลาดง่ายนะคะมาดูเรื่องการเงินเดือนนี้นะมีรายจ่ายเข้ามาหลายทางเหลือเกินเนาะก็ บริหารจัดการเรื่องรายจ่ายด้วยแล้วก็ ในเรื่องของ การลงทุนการสร้างรายได้ต่างๆมันก็ทำได้ในเดือนนี้นะคะแต่ว่าก็ต้องทำด้วยบนพื้นฐานของความรอบคอบนั่นเองอย่างที่บอกว่าเดือนนี้ ต้องมีความรอบคอบนิดนึงนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เหมือนกับว่า มันจะหลุดหน่อยนะมันเหมือนกับสติเราจะหลุดบ่อยๆมันเหมือนกับเจออะไรหลายๆอย่างนะเวลา จะต้อง ทำอะไรที่ต้องสำคัญในเดือนนี้มันเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังดาวตัวเองก็เดินเร็วด้วยนะคะเดือนเดียวมันก็เข้าไปตั้ง 2-3 ราศีแล้วนะคะก็ให้ระมัดระวังด้วยกันละกันจังหวะโอกาสมันมีแต่อย่าใจเร็วด่วนได้นะให้รอบคอบในการลงทุนคิดจะ ร่วมหุ้นอะไรกับใครก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังจะค้าจะขายอะไรก็ระวังคำพูดด้วยในเดือนนี้นะ การงานอย่างที่บอกนะเดือนนี้มันจะได้พูดคุยกับคนหลากหลายประสานงานกับหลายฝ่ายมากก็ ต้อง นะ ต้องบริหารจัดการแล้วก็ ระวังนะพอเราพูดคุยกับคนเยอะๆต้องระวังเรื่องของ คำพูดคำจานะคะแล้วก็เอกสารที่จะต้องไปยื่นให้กับแต่ละฝ่ายแต่ละแผนกที่ต้องติดต่อร่วมกับเราเนี่ยตรวจสอบให้ดีนะคะมีโอกาสผิดพลาดเนาะ แล้วก็ส่วนคนที่แบบว่าทำงานมาสักพักแล้วเนี่ยอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายที่ทำงานอะไรเงี้ยมีโอกาสไหมเดือนนี้ก็ยังมีโอกาสนะถ้าใครอยากจะปรับเปลี่ยนตรงนั้นนะก็มีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนนะ หรือว่าคนที่ตกงานว่างงานอยู่หางานก็มีโอกาสได้งานใหม่ทำนะคะ มาดูในเรื่องของความรักคู่ครองคนรักเป็นยังไงบ้างก็เป็นช่วงจังหวะที่คู่ครองคนรักให้การสนับสนุนเป็นที่ปรึกษาหลายๆทางเราไปให้กำลังใจได้เป็นอย่างดีนะแต่ช่วงในเดือนนี้มันเหมือนกับชีวิตเรามันวุ่นกับเรื่องของการทำงานหรือว่ามีปัญหาหลายทาง อาจจะเครียดๆนิดนึง ต้องระวังด้วยนะเวลาเราเครียดเราอาจจะมาใส่อารมณ์กับคนใกล้ชิดก็ได้อันนี้ต้องระวังนะ แต่ว่าภาพรวมดีนะคู่ครองเราก็น่ารักนะสนับสนุน สิ่งที่เราทำนะให้กำลังใจดีนะคะ คนโสดก็เป็นจังหวะนะที่จะได้พบเจอเพศตรงข้ามที่ถูกใจนะคะส่วนสุขภาพเนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์ต้องระวังเรื่องของโรคเก่าๆนะจะกำเริบ นะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยเนาะ อุบัติเหตุถ้าจะเกิดกับเรื่องของการทำงานเป็นหลักนะสำหรับกันนะคะ ทีนี้เรื่องอื่นๆก็คงจะไม่มีอะไรเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์และก็ราศีกันย์ ช่วงวันที่ 21 มีนาคมจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 เราคงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันในโอกาสหน้าวันหน้าเดือนหน้าเนาะก็จะพยายามทำคลิปให้เร็วที่สุดนะคะช่วงนี้จะดู ติดในเรื่องของการดูดวงเนาะแล้วก็มันมีสิ่งที่ต้องทำหลายๆอย่างนะเคลียร์คิวไม่ค่อยได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ